เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงส้มกรุ่น นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับความสนใจของเรื่องราวการระลึกชาติในโลกนี้ เป็นเวลาช้านานหลายปีมาแล้วที่ชาวจังหวัดนครสวรรค์ต่างร่ำลือกันถึงหญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีความมหัศจรรย์ เธอสามารถระลึกชาติได้ หญิงคนนี้ตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านบางม่วง อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ คนละฝั่งกับตัวจังหวัด มีชื่อว่าเด็กหญิงส้มกรุ่น หมีท้วม มีความสามารถตั้งแต่อายุ 5 ขวบที่จะยืนยันกับมารดาของเธอ หรือนางอุบว่าฉันไม่ใช่ลูกของแม่นะ บ้านเก่าฉันอยู่ที่พยุหคีรี ฉันเป็นลูกเฒ่าแก่โรงยา เขารวยมาก แม่นี่อย่ามาใช้ฉันมากนะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านเก่าของฉันเสียนี่ แต่ไหนแต่ไรมา นับตั้งแต่กำเนิดที่ครอบครัวของนางอุบ ผู้ที่สามีของเธอ หรือบิดาของนางส้มกรุ่นในครั้งกระนั้น คือนายหวาน ปัจจุบันถึงแก่กรรมไปแล้วประมาณ 10 ปี มีวันหนึ่ง นางอุบผู้เป็นมารดาได้สังเกตเห็นพฤติกรรมของลูกสาว เราเป็นคนไทยแท้ๆ ทั้งพ่อแม่เหล่ากอก็เป็นคนไทย แต่ไงลูกคนนี้มันทำอะไรทุกอย่างเป็นเจ๊กเป็นจีนไปหมด ทั้งๆที่แถวนี้ก็ไม่มีเจ๊กจีน หรือว่าเจ๊กจีนที่ไหนมาสอนให้มันเป็นเลย ยิ่งมาได้ยินนางส้มกรุ่น ลูกของตัวพูดเข้าเช่นนี้ว่า ฉันไม่ใช่ลูกของแม่นะ นางอุบก็ยิ่งประหลาดใจขึ้นมาอย่างออกหน้า ถ้างั้นเอ็งเป็นใคร นางถามไป ฉันชื่อแน็กเอ๋ย นางส้มกรุ่นตอบอย่างมั่นใจ ฉันเป็นลูกสาวเฒ่าแก่โรงยาฟิน เตี่ยฉันชื่อเฮง แม่ชื่อส่วน ฉันมีแซ่ว่าโซ ฉันตายไปเพราะหัดขึ้นจนปากเปื่อย แล้ววนเวียนเร่ร่อน จนพบแม่ที่ป่าช้า และเกาะชายกระเบนแม่มาเข้าท้องเป็นคนนี่แหละ นางอุบเล่าให้ฟังด้วยว่า เมื่อทราบว่าลูกสาวตัวเองระลึกชาติได้เช่นนั้น ตอนแรกก็ไม่ยอมเชื่อ จนกระทั่งอีก 3-4 ปีต่อมา ความคลางแคลงใจของนางก็หมดสิ้นไป และยอมรับหลังจากพบข้อเท็จจริงที่นางเองพิสูจน์ร้อยสิ่งพันอย่างแล้วว่า ลูกสาวของนางคนนี้คือนางส้มกรุ่น สามารถระลึกชาติได้ กลับมาเกิดใหม่อย่างแท้จริง อย่าว่าแต่นางอุบคนเดียว แม้กระทั่งคนอื่นๆ รวมทั้งพ่อแม่ในชาติก่อนของนางส้มกรุ่นก็ยังเชื่อด้วย เด็กคนนี้เริ่มต้นแสดงความยืนยันในเรื่องของชาติก่อนของตนตั้งแต่ตอนใหม่ๆ ได้รับการทดสอบอย่างละเอียด ทั้งการชี้สถานที่เกิดเหตุ การอ้างถึงเรื่องราวต่างๆที่ตนเคยผ่านมาในชาติเดิมนั้น เด็กหญิงส้มกรุ่นในครั้งกระนั้น อ้างว่าชาติก่อนเธอเกิดในที่ซึ่งห่างไปจากที่เกิดของนางในชาตินี้ประมาณ 50 กิโลเมตร ทางใต้ของตัวเมืองปากน้ำโพ พ่อแม่ของเธอเป็นเฒ่าแก่ในโรงยาฝิ่นของย่านพยุหคีรีซึ่งเป็นย่านเจริญย่านหนึ่งและมีชาวจีนเป็นจำนวนไม่น้อยในสมัยนั้นเพื่อแสดงถึงความระลึกถึงเด็กหญิงส้มกรุ่นได้ฝากส้มไปให้กับผู้ที่จะเดินทางจากบางม่วงไปอำเภอพยุหคีรีวันหนึ่งเพื่อให้พ่อกับแม่ทั้งสองของเธอในชาติแรกนั้นเมื่อเฒ่าแก่และภรรยาเจ้าของโรงยาฝิ่นในพยุหคีรีได้รับส้มพร้อมกับทราบเรื่องว่ามีเด็กมาเกิดที่บางม่วงอ้างว่าเคยเป็นบุตรสาวของตนซึ่งตายไปแล้วและสองสามีภรรยาก็ยังคงอาลัยรักจึงชักสะกิดใจแต่ก็ยังไม่ยอมเชื่อผู้ที่เชื่อก่อนเพื่อนด้วยความใจอ่อนตามประสาคือฝ่ายที่เป็นมารดาหรือนางส่วนส่วนเฒ่าแก่เฮงนั้นได้แต่ปลอบเรามันรวยทางโน้นเขาจนบางทีเขาอาจจะคิดเอาเงินเอาทองอะไรของเราด้วยกระมัง ด้วยความลังเลใจอยู่นานในที่สุดสองสามีภรรยาซึ่งเป็นพ่อแม่ในชาติก่อนของเด็กหญิงส้มกรุ่นจึงตกลงใจที่จะดำเนินการสอบสวนในขั้นตอนแรกคือนางส่วนมารดาของเด็กหญิงเน็กเอ๋ยซึ่งตายไปเมื่อ5 ขวบนั้นได้พาพี่น้องญาติมิตรเดินทางไปยังบางม่วงด้วยตัวเองจากพยุหคีรีเรือที่นางส่วนกับญาติหญิงซึ่งหน้าตาคล้ายๆกันเดินทางมาแวะมาจอดที่ท่าน้ำบางม่วงเหนือบ้านของเด็กหญิงส้มกรุ่นขึ้นไปประมาณ200 เมตรและจะด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่ในเช้าวันนั้นซึ่งตามปกติเด็กหญิงส้มกรุ่นจะต้องเดินทางไปโรงเรียนอีกทางหนึ่งกลับไม่ยอมไปและเรียกร้องจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าของเธอที่ดีที่สุดท่าเดียวพร้อมกับบอกแม่ล่วงหน้าไว้ก่อนอีฉันก็สงสัยเหมือนกันจนเดี๋ยวนี้มันรู้ได้ก่อนยังไงนางอุบเล่าให้ฟังว่ามันว่ามันจะพบกับคนที่มาหามันที่บ้านแต่แล้วแม่ในชาติก่อนกับญาติก็กำลังนั่งพักที่ศาลาท่าน้ำนั่นเองเด็กหญิงส้มกรุ่นก็ถลาออกไปจากบ้านตรงไปที่ท่าน้ำเหนือบ้านนั้นผวาเข้ากอดหญิงคนหนึ่งซึ่งนั่งปะปนกับผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วร้องเรียกว่าแม่หนูอยู่นี่ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้โฮขึ้นมาทันทีก็ด้วยเหตุที่เธอไม่ใช่อื่นไกลหากแต่เป็นนางส่วนผู้เป็นมารดาของเด็กหญิงเน็กเอ๋ยซึ่งถึงแก่ความตายไปแล้วและทุกคนก็ยังรักอาลัยอยู่เด็กหญิงเน็กเอ๋ยตายห่างจากเวลาที่นางส่วนมาพบกับเด็กหญิงส้มกรุ่นนานประมาณ3 ปี จากนั้นเด็กหญิงส้มกรุ่นก็ได้รับการถลกดูอะไรสิ่งหนึ่งที่โคนขาอ่อน ซึ่งเมื่อเห็นแล้วนางส่วนก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้น พร่างผวาเข้าไปกอดจูบเด็กหญิงคนนั้นอย่างลืมเนื้อลืมตัว เพราะเมื่อเด็กหญิงเน็กเอ๋ยถึงแก่ความตายไปนั้นนางส่วนได้ทำตำหนิที่โคนขาศพไปด้วยชาติแดง ตามธรรมเนียมที่เชื่อกันว่าเมื่อมาเกิดใหม่จะได้เป็นตำหนิให้เห็น และที่โคนขาอ่อนของเด็กหญิงส้มกรุ่นนั้นมีปานแดงมาตั้งแต่กำเนิดในรูปเดียวกับรอยป้ายชาติแดงที่ศพของเด็กหญิงแนกเอ๋ย คราวนี้นางส่วนได้ขออนุญาตจากนางอุบมารดาในชาตินี้เพื่อจะนำเด็กหญิงบุตรสองชาติของนางไปทำการพิสูจน์ที่บ้านเก่าในชาติก่อนในอำเภอพยุหคีรี หนแรกดิฉันก็ไม่ยอมเพราะเกรงว่าเขาจะคิดว่าเราจะไปแย่งสมบัติพัสถานอะไรของเขาแต่เขาเซ้าซี้ขอไปจนนานจึงอ่อนใจเลยให้เขาไปค้างกันที่บ้านโน้นสักอาทิตย์หนึ่งนางอุบเล่าเด็กหญิงส้มกรุ่นจึงได้รับการพิสูจน์ในชั้นที่สองที่บ้านเดิมชาติก่อนของตนอีกสัปดาห์และอีกหลายสัปดาห์ต่อมาในขั้นแรกเธอถูกนำให้ไปชี้ตัวเตี่ยหรือเท่าแก่เฮงอย่าว่าแต่ชื่อของเท่าแก่เฮงเลยแม้กระทั่งหน้าตาของเจ้าสัวผู้มั่งคั่งของพยุหคีรีคนนี้ตั้งแต่เกิดมาเด็กหญิงส้มกรุ่นยังไม่เคยพบหรือได้ยินเลยแต่เธอก็รู้จักด้วยการชี้ตัวได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะนำเท่าแก่เฮงไปปะปนกับใครไม่ว่าเท่าแก่จะนอนหันหลังส่งแต่เสียงพูดหรือไม่ว่าจะส่งเสียงอยู่ท่ามกลางเสียงล้งเล้งของชาวจีนซึ่งให้แต่งกายเหมือนกันนับสิบคนเด็กหญิงส้มกรุ่นชี้ได้ถูกต้องทั้งหมดในชาติก่อนที่เธอเป็นเด็กหญิงเน็กเอ๋ยนั่นเองในฐานะที่เป็นบุตรสาวคนโปรดจึงได้รับการพะเน้าพะหน่อจากเตี่ยและอาม่าในชาตินี้อย่างล้ำเลิศจนกระทั่งเธอมีห้องเป็นส่วนตัวมีเครื่องเล่นมากมายเด็กหญิงส้มกรุ่นได้พาพ่อแม่ในชาติก่อนของเธอไปชี้ที่อยู่ที่เล่นตลอดจนต้นฝรั่งซึ่งเธอชอบปีนป่ายในชาติก่อนได้อย่างถูกต้องแถมยังทวงของเล่นในชาติก่อนซึ่งเธอโปรดปรานหลายอย่างจากพ่อแม่ในชาติก่อนเสียอีกด้วยเราให้เขาไปหมดแล้วทั้งเตี่ยและแม่ยอมรับว่าเป็นความจริงนั่นแหละเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญซึ่งหลังจากนั้นก็มีการพิสูจน์อีกเล็กๆน้อยๆต่อมาจนกระทั่งเธอได้รับการเชื่ออย่างสนิททั้งพ่อแม่ในสองชาติว่าเธอเป็นเด็กหญิงเน็กเอ๋ยบุตรของเฒ่าแก่เฮงกับนางส่วนก่อนตายไปด้วยโรคหัดแล้วกลับมาเกิดเป็นเด็กหญิงส้มกรุ่นบุตรของนายหวานที่บางม่วงกับนางอุบหมีท้วมดังนั้นเด็กหญิงคนนี้จึงมีสองพ่อสองแม่มีสองบ้านและต่างฝ่ายต่างรับกันไปเลี้ยงดูคนละครึ่งปี อยู่จนกระทั่งนางสาวส้มกรุ่นโตเป็นสาวจึงได้มาตั้งหลักฐานกันอยู่ที่สวนส้มของนางอุบที่บางม่วงและห่างเหินจากพ่อแม่ในชาติก่อนไปมากต่อไปก็จะเป็นคำพูดของนางสาวส้มกรุ่นระหว่างที่เธอหมดสภาพจากเด็กหญิงเน็กเอ๋ยก่อนที่จะกลับมาเกิดเป็นเด็กหญิงส้มกรุ่นเธอไปอยู่ที่ไหนและทำอะไรบ้างตอนที่เธอกำลังเล่าอยู่ต่อหน้าสามีและบุตรพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ที่มาเป็นสักขีพยานอีกประมาณ8รูปด้วยกันตอนที่ดิฉันตายไปนั้นดิฉันมีอายุได้5 ขวบเพราะปวดไปทั้งตัวและจับไข้ลุกขึ้นไปไหนมาไหนไม่ได้ดิฉันจำได้ว่าตอนที่นอนเจ็บอยู่บนเตียงนั้นอยู่ดีๆเนื้อตัวก็เบาหวิวไปหมดสามารถลุกขึ้นเดินเหินไปไหนมาไหนได้ดิฉันจึงลงจากเตียงแล้วพอเหลียวหลังกลับไปก็เห็นร่างดิฉันนอนอยู่บนนั้นตอนนั้นดิฉันยังเล็กนักไม่รู้หรอกว่าตายแล้วไปไหนแต่รู้สึกแปลกที่ว่าร่างกายนั้นมีความรู้สึกช่างเบาโหวงเหวงไปไหนมาไหนก็ไปได้อย่างใจนึกอย่างไรก็ตามวิญญาณของนางส้มกรุ่นในตอนนั้นยังวนเวียนกับร่างที่เห็นนอนอยู่บนเตียง อีกนานจนกระทั่งมีการบรรจุร่างของตนเข้าโลงและหามไปเผาที่ป่าช้านั่นแหละเธอจึงเข้าใจว่าตัวเองตายไปแล้วแต่กระนั้นวิญญาณของนางเน็กเอ๋ยยังคงวนเวียนอยู่ในป่าช้านานแสนนานตามความรู้สึกของเธอและทำนองเดียวกับรายอื่นๆที่กล่าวมาแล้วเธอยังจดจำการทำศพของเธอได้อย่างแม่นยำจนสามารถนำมาเล่าในชาติที่เกิดใหม่ได้อย่างละเอียดถูกต้องป่าช้าที่นางส้มกรุ่นวนเวียนอยู่นั้นเป็นป่าช้าของวัดเขาแก้วดิฉันอยู่กินที่นั่นนานเหลือเกินเธอเล่าให้ฟังที่นั่นมีบ้านเรือนผู้คนตั้งอยู่เหมือนกับที่เราเห็นกันนี่แหละผู้คนก็มีแต่ไม่มีการหุงข้าวหุงปลากินถึงเวลาก็มีข้าวปลามาตั้งให้ที่หน้าบ้านส่วนพวกที่ไม่มีบ้านก็จะมีแต่พวกตัวยาวๆหน้าตาดุร้ายถึงเวลาก็ไปแย่งอาหารกันที่ลานหน้าวัดคนที่เขาทำบุญทำทานให้พวกนี้เท่าใดก็ได้กินกันเท่านั้นส่วนพวกที่มีข้าวมีปลากินมีบ้านอยู่เขาบอกกับดิฉันว่าเพราะเมื่อเขาเป็นมนุษย์ได้ทำบุญทำทานพระสงฆ์และคนยากจนถึงได้มีกินของกินเหล่านี้จะแบ่งให้ใครก็ไม่ได้มันมีมาเองดิฉันก็กินด้วยอาจจะเป็นเพราะพ่อแม่ทำบุญส่งมาให้เรื่อยๆกระมังตามประสาเด็กแม้จะมีร่างเป็นวิญญาณแต่ก็มีวิสัยเป็นเด็กเหมือนมนุษย์นางส้มกรุ่นเล่าให้ฟังว่าเธอได้เล่นกับเด็กๆอีกมากมายได้แต่งตัวสวยๆในป่าช้านี้เป็นที่สนุกสนานจนกี่วันกี่คืนก็จำไม่ได้แล้ววันหนึ่งเราก็เริ่มต้นออกเดินทางไป ทั้งๆที่ดิฉันไม่อยากไปแต่ดูเหมือนมีอะไรมาบังคับให้ไปให้ได้ดิฉันออกจากป่าช้านั้นไปกับเพื่อนอีกหลายคนด้วยกันระหว่างทางเพื่อนเหล่านั้นค่อยๆหายไปทีละคนสองคนจนกระทั่งดิฉันมีเพื่อนติดตามกันไปเพียงคนเดียวซึ่งเพื่อนคนนี้ต่อมาได้แยกไปเกิดที่กรุงเทพเสียแล้วนางสาวส้มกลุ่นเล่าให้ฟังว่าดิฉันได้ไปเที่ยวดินแดนแห่งหนึ่งซึ่งมารู้ทีหลังว่าคือสวรรค์เพราะที่นั่นสวยงามอย่างบอกไม่ถูกไม่มีอะไรในเมืองมนุษย์จะเปรียบเทียบความสวยงามเท่าที่นั่นได้อากาศก็เย็นสบายสว่างตลอดเวลาแต่ดิฉันไปเที่ยวที่นั่นได้ไม่นานก็ต้องกลับมาด้วยแรงประหลาดและต้องวิ่งไปช้านาน7 วัน 7 คืนจนถึงเมืองนรกเพราะมียมพบาลรูปร่างใหญ่น่ากลัวตัวดำใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีแดงนั่งอยู่มีคนเดินเข้าแถวมาจดชื่อสอบถามกันหน้ายมพบาลจำนวนมากดิฉันก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยแต่ไม่ค่อยมีใครสนใจพวกเราที่เป็นเด็กตัวเล็กๆจนกระทั่งเธอเดินไปถึงชายร่างใหญ่คนนั้นเขาได้ยื่นจอกใส่น้ำยาให้กับเธอเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ติดตามกันไปพวกนี้กินยากันหมดแล้วส่วนดิฉันกลัวผู้ชายคนนั้นแล้วเกลียดการกินยาด้วยเลยหลับตาปัดจอกยาหกไปแล้ววิ่งจากที่นั่นกลับมาที่ป่าช้าดิฉันได้วนเวียนอยู่ที่นั่นอีกนานจนกระทั่งนางอุบพาพวกมาทำพิธีกินยาแก้โรคหาซึ่งกำลังระบาดเป็นบ้าเป็นหลังอยู่ที่ปากน้ำโพเวลานั้นในป่าช้าดิฉันรู้สึกรักแม่ขึ้นมาทันทีเฝ้าติดตามแม่อยู่ตลอดเวลาเพื่อนคนนั้นก็ตามอยู่ด้วยจนกระทั่งแม่บอกว่าถ้าผีมันเข้าท้องกูแล้วกูจะทำยังไงเท่านั้นเองดิฉันก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเกาะชายกระเบนแม่ดิฉันชวนเพื่อนที่มาด้วยให้เกาะชายกระเบนแม่ไปด้วยกันแต่เขาไม่ยอมเขาว่าจะไปเที่ยวไปเกิดที่กรุงเทพแล้วเราก็เลยจากกันตั้งแต่ตอนนั้นดิฉันเกาะชายกระเบนแม่พอออกนอกเขตป่าช้าก็รู้สึกหน้ามืดวูบเดียวกลับมารู้สึกตัวใหม่ก็เป็นตัวดิฉันในชาตินี้แหละ ปัจจุบันนางส้มกลุ่นอยู่ที่บ้านเลขที่ 37 หมู่ที่ 2 ตำบลบางม่วง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีสามีคนหนึ่งชื่อนายสถิต และมีบุตรด้วยกัน3คน เป็นชาย2หญิง1เธอพร้อมที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับชาติก่อนของเธอแก่ทุกคนที่สนใจไปเยี่ยมฟัง พระพุทธศาสนาสอนเราไว้ว่าตายแล้วไม่มีไปไหน แต่ทุกคนจะต้องได้รับผลของความปรารถนา รับผลของการกระทำที่ตนได้สร้างขึ้นมาแล้ว จนกว่าจะหักลบกลบหนี้ไปให้หมดสิ้น ไม่มีเหลือหลอ เราควรจะเชื่อในเรื่องของการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว การที่คนทำชั่วสักคนหนึ่ง จะมีชีวิตความเป็นอยู่สุขสบาย น่าอิจฉาของคนทั่วๆไป ขณะที่เขาทำชั่วมิใช่เรื่องที่น่าอิจฉาหรือน่าปรารถนาแม้แต่น้อย หากเขากำลังเสวยกรรมดีที่เขาทำมาแต่ก่อน นานมาแล้ว และผลแห่งความชั่วที่เขาทำด้วยความลืมตัวขณะที่เราเห็นนั้น เป็นเรื่องที่ช่วยอะไรไม่ได้ ที่เขาจะต้องได้รับการสนองตอบจากกฎของกรรม ในทุกขติอย่างน่าสงสารในชาติต่อๆไป เราควรจะเชื่อในเรื่องของกรรม หากท่านชอบฟังเรื่องราวของการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิด กดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ